ไหนๆทอยฟรียกประเด็นเรื่องนี้มาแล้วนะครับ จุดหนึ่งสำหรับ APAC ที่เรามองว่าเรื่อง Talent เนี่ย คนจับตาดูน้อย เพราะว่า NA เวลาจับตาดู Talent ที่เขาจะพูดกัน คือพูดรวมๆเป็นภาษาอังกฤษ EU อ่ะ หลักๆเป็นอิงต่อมากลุ่มภาษาใหญ่ๆ ตุรกี กลุ่มภาษาใหญ่ๆต่อมา สเปน เล็กลงมาอีก ฝรั่งเศส เล็กลงมาอีก ดอย แต่ไล่ไปทั้งหมดเนี่ย คือจะไล่ไปพูดในระดับที่พูดเป็น global พูดเป็น globalize แต่ของ APAC เวลาพูดใน commu มีอะไรบ้าง เกาหลี ญี่ปุ่น ไทย อินโด อินเดีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อ่ะ ฟิลิปปินส์เนี่ยง่ายหน่อยตรงที่จะ approach ไปหา อิงได้ พองั้นแล้วเราเลยจะเห็นไฮไลท์จากฝั่งฟิลิปปินส์และรวมไปถึงผู้เล่นบางคน ไปเล่นใน NA ก็มาจาก ฟิลิปปินส์บ่อย เพราะว่ามันเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ผมอยากจะให้เข้าใจในเรื่องของ รูปแบบ การพูดคุยจาก commu นิดนึงว่าทำไมมันถึงออกมาเป็นในลักษณะที่เรามองแบบนั้น แต่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเนี่ยเห็นไหมธงเนี่ยดูธง เนี่ย เห็นไหม เนี่ยรองลงมาคือเวียดนามเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยสองคนเนี่ยจริงๆเกิดที่ ไม่รู้ว่าเกิดที่นู่นหรือเปล่าแต่ได้ citizen นะ มีแมนดารินอีกขอบคุณมากครับ แมนดารินคือจีนกลางนะครับเผื่อใครงง แต่แมนดารินหรือจีนกลางเนี่ยคือแบบต้อง isolate จากใหญ่ๆเลยเพราะว่าเขาเล่นในเซิร์ฟส่วนตัวเขาอีก อ่ะแต่เวียดนามกับ ปินเนี่ยผมขออนุญาตที่จะ แยกออกมานิดหน่อยแล้วกันอ่ะเนี่ยคุณเห็นถึงการกระจายตัวของ commu หรือเปล่า จุดหนึ่งที่ใน APAC มันดูกระจายกระจายกันจนจับข้อมูลแหล่งเดียวกันไม่ได้คือมันไม่ได้มาคุยรวมกันเป็นภาษาเนี่ย น้อยโซนที่มันจะมาคุยรวมกันแล้วมันมากระจุกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ทำเป็นเล่นนะครับ ผมบอกเลย อันเนี้ยมีส่วนนะครับ อันเนี้ยมีส่วน มันอยู่ที่การ narrative หรือว่าการถ่ายทอดต่อหรือว่าการเล่าต่อขอบคุณเลลิสครับเอามาฟอ นะ APAC ประเทศไหนเล่นวาโลเยอะสุด ถ้าดูจากประชากร เนี่ยแหละ 5 ประเทศนี้แหละ อ่ะ จริงๆมีปินด้วย เพราะว่าสัดส่วนประชากรเขาเยอะ อย่าง คาเฟ่แบง เอ้ย มันเรียกแบบนี้หรือเปล่า ไม่รู้อะ ญี่ปุ่น ผมเห็น ฝั่งแบบ content creator ของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยรู้จักวาโลกันเยอะนะ ไทยเนี่ย ระดับเล่น casual ตอนนี้ยังโอเคอยู่ แต่ช่วงเนี้ยผมมองว่ากระแสเริ่มซาลงไป อันเนี้ยน่าเป็นห่วง อินโดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เกมยิงเขาค่อนข้างที่จะกระจายตัวแบบบราซิล แต่ว่าด้วยความที่เกมมันใหม่ครับ มีคนเล่นอยู่ตลอด อินเดียเนี่ย เป็นพันล้านกว่าคนนะคุณคิดว่าคนเล่นเยอะไหมนั่นแหละ เวียดนาม ผมว่าเวียดนามเยอะนะ รวมถึงฟิลิปปินส์ด้วย เพราะว่าผมไปแอบดู โฆษณาเขาPC Bank ขอบคุณครับ ผมไปแอบดูโฆษณาเขาอะค่อนข้างที่จะทำแบบ ครีเอทีฟอยู่นะ คือมานั่งดูเปิด stat ลึกกว่านี้ก็ได้แหละ แต่อันเนี้ยพูดจาก ที่พอจะนึกภาพรวมออกแล้วกันนะครับ คงไม่ลงลึกถึงขนาดนั้น เพราะงั้นแล้วเนี่ย มันก็จะย้อนกลับไปกับจุดที่ผมชอบพูดบ่อยๆ ว่าทำไมผมยังอยากให้นักแข่งเนี่ย approach ตัวเองไปหาภาษาที่มัน global กว่านี้บ้าง จีนกลาง อังกฤษเนี่ย อยากจะ approach แบบไหนก็ approach ไปครับ บางทีเนี่ยผมอยากคุยสเปนด้วยซ้ำ อย่างยกตัวอย่างเนี้ย อ่ะ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเนี่ยไม่มีทางตามไปดูได้เลย ถ้าสมมุติว่า เปิดผิด ไปอะ ไม่มีทางตามไปดูได้เลย ถ้า ผม เลือกที่จะไม่ approach เข้าหาภาษาแบบเนี้ย เนี่ย คุณต้องตามไปดูตามแหล่งกำเนิดครับ ว่าเนี่ย คุณจะเห็นอะไรแบบนี้ แล้วเขาเล่นยังไง ได้ยังไง ใช้คำงงไปป่ะ เนี่ย อยากดูว่าในอาหรับเป็นไง ตามไปดูในอาหรับครับ ถ้าไม่มีคนเล่าให้ฟังก็ต้องตามไปดูแบบเนี้ย ตามไปดูแบบ casual แบบเนี้ย ผมถึงตามไปดู หรือ เนี่ย เหลือเนี่ย อยู่ดีๆผมรู้ได้ไงว่าเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยเก่ง Unfair AK เนี่ย แต่เก่งเกมเดียวหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยแต่ตอนเจอทีมเพื่อนผมเนี่ยสองคนเนี้ยตาม Twitter ผมอยู่เนี่ย ผมจะรู้ได้ไงว่าเขาเก่งเนี่ยรู้ได้ไงว่าเขาลั่นเนี่ยเพราะผมดูสด1กับ2เลยคือตามไปดูว่าในภาษาเขาเนี่ยคุยถึงไอ้นี่ยังไงบ้าง ก็เหมือนกับคุณมารินี่บัว เวลา ใส่ info เรื่องฝั่งเกาหลีมาเนี่ยคุณมารินี่บูก็ได้แหล่งมาจากในนั้นหรือว่าจากในนั้นเอามาแปลอีกที หรืออย่างของ EDG อย่างเงี้ย What the fuck อะไรวะเนี่ย แซม เอ็ดเวิร์ด กลัวการ search มากเลยผมซ่อนก่อนได้ไหมกูซ่อนก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เห็น account ที่ขึ้นมาแล้วโคตรน่ากลัวเลยผมบอกแค่นั้นแหละซ่อนก่อนเลย เนี่ยพูดยาวเลยพอเป็นประเด็นเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะให้ คนมองออกว่า เนี่ย เวลากลุ่มเนี่ยเขาเอาเรื่องของนักแข่งหรือว่าเอา info ข้างในมาถ่ายทอดอะไรพวกเนี้ยเนี่ย เขาพยายามจะ ใช้ fansign account อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นภาษากลางเข้าถึงง่ายเข้าใจง่ายนะครับ เนี่ยเอามาแปลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย แฟนคลับ EDG เนี่ยเอามาเล่าเป็นภาษาอังกฤษเยอะมากนะ อันนี้เป็นของไทยด้วยเนี่ย เนี่ยคุณดูดิ อันนี้ไทยด้วยหรือเปล่าแต่เนี่ยเขาพยายาม approach เป็นอิงนะครับถ้าสมมุติว่าเนี่ยโดยเฉพาะคนเนี้ยโดยเฉพาะคนเนี้ย อันนี้ไปตามดูเลยครับใครอยากดู EDG เนี่ย อยากดูแบบ overall ทุกอย่างเนี่ยผมแนะนำ account นี่เลย Wayward เนี่ย ผมหาเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าจะ search ไงจำอันนี้ไม่ได้แล้ว จำได้ว่าไอ้หลายๆวิดีโอที่ดึงมาจากไอ้เจ้า stream อะไรพวกเนี้ยครับ EG Dreaming เหรอเขาไม่ได้ตามผมละมั้งถ้าคนเนี้ย ไอ้พวกตัดวิดีโอจากไลฟ์มาเนี่ยแหละ น่าจะมาจาก Wayward ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย เนี่ย ถ้าอยากได้ลูกเสือคุณต้องเข้าถ้ำเสือครับผมบอกแค่นี้เลยเพราะงั้นแล้วเนี่ยต้องไปตามอะไรแบบนี้นะ เหมือนกันผมอยากดูอะไรที่มันเจาะลึกจากโซนนี้หน่อยก็ต้องไปตามไปดูนะ หรืออย่างสมมุติว่า แต่ผมมี Twitter ของผมอยู่ไปอย่าลืมไปตาม Twitter ผมด้วยนะ <laughs> เนี่ยแล้วแม่งไม่ขึ้นพอเป็น Twitter กูปะโถ ไหนบอท The fuck แต่เนี่ยสรุปเรื่อง พวกแบบ talent พวกแบบดาวรุ่งอะไรนะ ที่ APAC คนไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่ามันกระจายตัวครับคุณต้องไปกระจุกตัวกันให้แบบ มันมีความ globalize กว่านี้ คอมูถึงจะรู้จักนะครับ ผมไม่อยากให้คนคิดลึกถึงขั้นที่ว่าแบบถ้าเอาไปเล่าต่อแบบนี้เดี๋ยวคนข้างนอกก็รู้บาบาบาอะไรอย่างนี้คือแบบไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะ The fuck ปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมโดน Facebook กวนอยู่นะครับ มันมีคน เนี่ย มีเวลาเหลือไม่ถึง24ชั่วโมงเอาโพสต์ออก ระวังโดนในแบบนี้นะครับคนดู เตือนไว้ท้ายคลิป